สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อ่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีอีกรอบค่ะจ้าคนสวยสวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะใครอยากได้รอบเจาะพิเศษบ้างใครอยากได้รอบตัวเจาะพิเศษขอคนละ1แชร์แล้วพิมพ์คำว่าเจาะทุกคนค่ะนะคะใครอยากได้รอบเจาะพิเศษขอคนละ1แชร์แล้วดันคำว่าเจาะทุกคนค่ะใครอยากได้รอบเจาะพิเศษขอคนละ1แชร์แล้วดันคำว่าเจาะนะคะใครอยากได้รอบเจาะพิเศษขอคนละ1แชร์แล้วดันคำว่าเจาะขึ้นมาทุกคนค่ะดันคำว่าเจาะขึ้นมารออ้ำเลยค่ะนะคะดันคำว่าเจาะขึ้นมารออ้ำเลยดันคำว่าเจาะขึ้นมารออ้ำเลยนะคะดันคำว่าเจาะขึ้นมารอตอนนี้ทุกคนค่ะ100คนตรงนี้ใครอยากได้รอบเจาะ VIP นะคะ100คนตรงนี้ใครอยากได้รอบเจาะ VIP พิมพ์คำว่าเจาะค่ะ เอ้ยพูดผิดรอบพิเศษพูดผิดนะคะใครอยากได้รอบเจาะรอบพิเศษพิมพ์คำว่าเจาะค่ะเดี๋ยวอ้ำเจาะให้นะคะเดี๋ยวอ้ำเจาะให้เดี๋ยวอ้ำเจาะให้เดี๋ยวอ้ำขอดูก่อนว่าเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้รอบพิเศษออกรอบเฉพาะกิจออกอะไรนะคะเดี๋ยวดูรอบเฉพาะกิจก่อนว่ารอบเฉพาะกิจออกอะไรนะคะทุกคนจ๋ากดแชร์หรือยังคะกดแชร์หรือยังนะตอนนี้ยังทันนะคะกดแชร์ตอนนี้ยังทันทุกคนจ๋ากดแชร์ตอนนี้ยังทันนะคะกดแชร์ให้อ้ำหรือยังคะดันคนดูให้ถึง300คนค่ะ เร็วๆเร็วๆขอคนดู300คนไลฟ์สดนี้นะคะไลฟ์สดนี้อ้ำขอคนดู300คนได้ไหมนะคะขอคนดู300คนได้ไหมจะเจาะให้ทุกคนขาจะเจาะรอบพิเศษให้นะคะจะเจาะรอบพิเศษให้ใครอยากได้รอบพิเศษนะคะกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าเจาะนะคะกดแชร์ไปแล้วดันคำว่าเจาะขึ้นมาทุกคนขากดแชร์ไปแล้วดันคำว่าเจาะนะเจาะอะไรไม่รู้แหละแต่จะเจาะรอบพิเศษให้ค่ะ มาเร็วๆเลยมาเร็วๆเลยมาเร็วๆเลยทุกคนค่ะมาเร็วๆจ้ามาเร็วๆมาเร็วๆนะคะสายด่วนฮานอยใครยังไม่ได้เดี๋ยวฟาดให้นะคะรอบนี้นะคะบอกว่าอ้ำจะสรุปแนวทางของรัฐบาลให้เนาะนะคะจะสรุปแนวทางของรัฐบาลให้ใครที่อยากได้แนวทางของรัฐบาลอ้ำสรุปให้ในไลฟ์สดนี้นะคะสรุปแนวทางของรัฐบาลให้ในไลฟ์สดนี้ทุกคนจ๋า ให้แบบฟาดๆค่ะนะคะให้แบบฟาดๆเลยค่ะนะคะให้แบบฟาดๆไม่เสียแซงไม่ตอแหลไม่สตรอเบอรี่นะคะให้คือให้นะจ๊ะให้คือให้นะคะให้คือให้นะ รัฐบาลอัพสรุปให้ในไลฟ์สดนี้นะคะ มาตอนนี้คนดู120คนค่ะคนดู120คนค่ะดันคนดูให้ถึง200คนทุกคนจ๋าดันคนดูให้ถึง200คนค่ะถึง200คนอ้ำเริ่มจุดกำยานนะคะถึง200คนอ้ำเริ่มจุดกำยานค่ะ มาทุกคนจ๋า122คนตรงนี้5แชร์แล้วจ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณสำหรับ5แชร์ทุกคนค่ะขอบคุณสำหรับ5แชร์ค่ะอ้ำรู้สึกว่าวันนี้ Facebook น่าจะปิดกั้นอ้ำหนักเลยแหละทุกคนค่ะวันนี้มีความรู้สึกว่า Facebook ปิดกั้นอ้ำหนักมากนะคะ วันนี้มีความรู้สึกว่า Facebook จะปิดกั้นเฟซอ้ำหนักมากไลฟ์สด3รอบคนดูไม่ขึ้นเลยทุกคนค่ะไลฟ์สด3รอบคนดูไม่ขึ้นเลยนะคะไลฟ์สด3รอบคนดูไม่ขึ้นเลยทุกคนจ๋าเป็นเพราะเฟซโดนปิดกั้นแน่นอนนะคะเป็นเพราะว่าเฟซโดนปิดกั้นแน่นอนฉะนั้นแล้วทุกคนจ๋า อ่ะเดี๋ยวอ้ำคำนวณเดี๋ยวอ้ำคิดให้เดี๋ยวอ้ำขอส่งแชร์ลงกลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะขอแชร์ลงกลุ่มแป๊บหนึ่งค่ะไม่นานค่ะไม่นานนะคะไม่นานทุกคนจ๋าไม่นานค่ะขอแชร์ลงกลุ่มอีก10กลุ่มค่ะอ้ำขอแชร์ลงกลุ่มอีก10กลุ่มนะคะขอแชร์ลงกลุ่มอีก10กลุ่มเจาะให้เลยนะคะเจาะให้เลยจ้ะเวลาเจาะอ้ำเจาะแป๊บเดียวค่ะเจาะอ้ำเจาะแป๊บเดียวนะคะ อ่ะทุกคนจ๋าใครที่ได้ตัวเจาะแล้วนะคะถ้าใครได้ตัวเจาะแล้วไม่มีที่ซื้อนะคะกดเข้าไปซื้อที่ลิงก์ด้านล่างที่อ้ำปักหมุดให้เด้อนะคะมาขอเจาะรอบพิเศษรอบพิเศษอ้ำขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะคะขอเขียนใส่กระดาษเลยนะคะเจาะรอบพิเศษนะคะเจาะรอบพิเศษนะคะเจาะรอบพิเศษ ฮานอยนะคะฮานอย พิเศษ เจาะนะคะ เจาะเน้นๆฮานอยรอบพิเศษนะคะเมื่อกี้มันออก4 2 1กับ29 4 2 1กับ29 4บวก1เป็น5นะคะ2ลบ2เหลือ0ได้50นะคะได้50เดี๋ยวอ้ำขอคำนวณแป๊บหนึ่งทุกคนค่ะขอคิดเลขแป๊บหนึ่งค่ะขอใช้เครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งค่ะง่ายๆแป๊บเดียวไม่นานเกินรอนะคะไม่นานเกินรอเนาะ450นะคะ450มันจะได้450 450หาร9เท่ากับ50ลงท้ายด้วย50 50ทีนี้ก็21หาร 0.6 ได้ 35อ่ะ29หาร 0.6 ได้48 48อ่ะโอเคได้แล้วได้แล้วทุกคนค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วจ้ะอ่ะทุกคนค่ะตอนนี้เนาะรอบนะคะรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษอ้ำฟันนะคะอ้ำฟัน5ทุกคนค่ะรอบพิเศษเจาะให้เน้นๆค่ะฟัน5ค่ะนะคะ ฟัน5ค่ะถ้าจะเจาะให้นะคะเจาะได้50นะคะเจาะได้50เจาะได้53เจาะได้54นะคะผิดถูกต้องขออภัยนะคะ มาเรียบร้อยทุกคนค่ะใครพร้อมจะดูแล้ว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 กดเลข5ขึ้นมาค่ะใครพร้อมจะดูแล้วกดเลข5ค่ะทุกคนค่ะใครพร้อมจะดูแล้วกดเลข5ค่ะนะคะใครพร้อมจะดูแล้วกดเลข5ค่ะใครพร้อมจะดูแล้วกดเลข5ขึ้นมาจ้ะนะคะใครพร้อมจะดูแล้วขออนุญาตกดเลข5ขึ้นมาทุกคนค่ะใครพร้อมจะดูแล้วขออนุญาตกดเลข5ขึ้นมาค่ะสำหรับรอบเจาะพิเศษนะคะรอบเจาะพิเศษทุกคนจ๋าเตรียมพร้อมค่ะเตรียมแคปค่ะเตรียมแคปจ้ะเตรียมแคปค่ะนะคะมาในระหว่างนี้ทุกคนค่ะเดี๋ยวขอเลือกกำยานก่อนทุกคนจ๋านะคะทุกคนค่ะสามารถแคปรอบพิเศษได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนแคปนะจ๊ะเดี๋ยวเอาให้ทุกคนแคปนะคะใครแคปเสร็จแล้วเข้าไปซื้อที่ลิงก์ด้านล่างที่อ้ำปักหมุดให้นะคะทุกคนจ๋าใครที่แคปแล้วนะคะเข้าไปซื้อที่ลิงก์ด้านล่างที่อ้ำปักหมุดให้นะคะใครที่แคปแล้วเข้าไปซื้อที่ลิงก์ด้านล่างที่อ้ำปักหมุดให้ทุกคนจ๋านะคะใครที่แคปแล้วนะคะเข้าไปซื้อที่ลิงก์ด้านล่างที่อ้ำปักหมุดให้เด้อ ต่อไปเราจะสู่กระบวนการรัฐบาลนะคะต่อไปเราจะสู่ขบวนการรัฐบาลทุกคนจ๋าต่อไปเราจะเริ่มที่รัฐบาลแล้วนะคะฉะนั้นแล้วทุกคนจ๋าฉะนั้นแล้วนะคะฉะนั้นแล้วทุกคนค่ะใครที่รอแนวทางของรัฐบาลขอคนละ1แชร์แล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลจ้ะ ขอคนละ1แชร์แล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลจะสรุปแนวทางของรัฐบาลให้นะคะและที่สำคัญเลยวันนี้อ้ำจะให้ทุกคนได้เห็นเลขของน้องมีตังนะคะเมื่อคืนนี้อ้ำให้น้องมีตังนะคะหยิบตัวเลขขึ้นมานะคะแล้วมีตังได้หยิบตัวเลขขึ้นมา3ตัวทุกคนค่ะหยิบตัวเลขขึ้นมา3ตัวอ้ำบอกเลยว่าตัวเลขฟาดมากนะคะตัวเลขฟาดมากทุกคนจ๋าเจ๊ทำน้องนมที่ไหนมาคะสวยจังอ๋อจ้ำทำที่ คลินิกแพทย์สมชายค่ะอ้ำทำหน้าอกที่คลินิกแพทย์สมชายนะคะอ้ำทำหน้าอกที่คลินิกแพทย์สมชายทุกคนจ๋ามาตอนนี้ทุกคนค่ะตอนนี้เนาะใครแคปเสร็จแล้วนะคะกดเลข5เด้อใครแคปเสร็จแล้วกดเลข5ค่ะ มาทุกคนพร้อมยังพร้อมรัฐบาลหรือยังคะพร้อมรัฐบาลหรือยังใครพร้อมรัฐบาลแล้วทุกคนจ๋าใครพร้อมรัฐบาลแล้วนะคะหรือว่าใครพร้อมที่จะดูแนวทางของฮานอยแล้วทุกคนขาแนวทางของฮานอยด้วยอ้ำให้ไปแล้วนะคะตัวเจาะเมื่อกี้นะคะแนวทางของฮานอยอ้ำให้ตัวเจาะไปแล้วนะคะเจาะมันจะเจาะได้รอบต่อรอบนะคะมันจะเจาะได้รอบต่อรอบทุกคนขาจะเจาะได้รอบต่อรอบเท่านั้นทุกคนจ๋าจะเจาะได้เพียงรอบต่อรอบเท่านั้นนะคะตอนนี้ทุกคนจ๋าเรามาร่วมจิตร่วมใจอธิษฐานขอพรจาก ไอ้ไข่นะคะวันนี้อ้ำจะขอพรจากไอ้ไข่นะคะเพื่อจุดกำยานของรัฐบาลนะคะวันนี้อ้ำจะขอพรจากไอ้ไข่เพื่อจุดกำยานของรัฐบาลทุกคนจ๋านะคะจะจุดกำยานของรัฐบาลเราจะขอพรจากไอ้ไข่นะกดแชร์ให้อ้ำหรือยังคะกดแชร์ให้อ้ำหรือยังใครยังไม่ได้กดแชร์กดแชร์ให้อ้ำตอนนี้ทุกคนขาใครยังไม่ได้กดแชร์กดแชร์ให้อ้ำตอนนี้เลยนะคะตอนนี้คนดูไม่ขึ้นเลยคนดูเริ่มลดลงแล้วทุกคนค่ะคนดูเริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะคนดูเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วหายไปไหนเนาะหายไปไหนนี่ คนดูไม่ขึ้นคนจ๋าคนดูไม่ขึ้นค่ะอ่ะไม่เป็นไรค่ะคนดูไม่ขึ้นเดี๋ยวเรามาเริ่มอธิษฐานขอพรกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มอธิษฐานขอพรกันเดี๋ยวเราจะขอพรจากไอ้ไข่นะคะวันนี้เราจะขอพรจากไอ้ไข่นะวันนี้ทุกคนจ๋าร่วมอธิษฐานขอพรด้วยกันนะคะขอให้เลขกำยานที่จะจุดนี้นะคะขอให้มาแนวทางของรัฐบาลในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าตอนกลางคืนนะคะตอนกลางคืนอ้ำไม่มีเวลาไลฟ์สดให้กับทุกคนนะคะทุกคนจ๋านะคะ ตอนกลางคืนอ้ำไม่มีเวลาไลฟ์สดให้นะตอนกลางคืนอ้ำไม่มีเวลาไลฟ์สดให้นะคะฉะนั้นแล้วนะคะอ้ำจะขอจุดกำยานในรอบนี้เลยนะคะทุกคนจ๋าจะขอจุดกำยานให้ในรอบนี้เลยนะคะหรือว่ายังไงหรือว่ายังไงหรือว่า อยากได้กำยานอยากได้กำยานตอนดึกไหมใครอยากได้กำยานตอนดึกพิมพ์คำว่าตอนดึกค่ะเดี๋ยวอ้ำจะสรุปรัฐบาลให้นะคะจะสรุปรัฐบาลให้นะคะจะสรุปรัฐบาลให้ทุกคนค่ะจะสรุปรัฐบาลให้หรือใครอยากได้สายด่วนฮานอยใครอยากได้สายด่วนฮานอยไหมอยากได้สายด่วนฮานอยไหมคะทุกคนจ๋าอยากได้สายด่วนฮานอยไหมนะคะอยากได้สายด่วนฮานอยหรือเปล่าจะเอาแนวทางไหนบอกอ้ำมาก่อนเร็วอยากได้แนวทางสายด่วนหรือว่าอยากให้จุดกำยาน นะคะอยากได้สายด่วนหรือว่าอยากให้จุดกำยานคะอยากได้สายด่วนหรืออยากให้จุดกำยาน บอกอ้ำหน่อย อยากได้สายด่วนหรืออยากให้จุดกำยานคะอยาก น้องปรางบอกว่าตอนดึกจ้านะคะน้องปรางบอกว่าตอนดึกนะคะ ระวังทุกคนค่ะใจทุกคนระวังนะคะระวังเลข1เลข6กับเลข1เลข6เป็นเลขกับเลข6กับเลข9เป็นเลขเดียวกันนะคะทุกคนค่ะ มา ทุกคนบอกว่าอ๋ออยากได้สายด่วนใช่ไหมสายด่วนอ้ำจัดให้ค่ะทุกคนค่ะสายด่วนอ้ำจัดให้นะทุกคนจ๋าใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะคะกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างที่อ้ำปักหมุดให้ด้วยนะคะทุกคนจ๋าใครที่ยังไม่กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะคะกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวกำยานอ้ำจะจุด2 ทุ่มนะคะกำยานอ้ำจะจุด2 ทุ่มฉะนั้นแล้วอ้ำอยากให้ทุกคนกดเข้าไปรอนะคะใครอยากได้เลขกำยานนะคะเดี๋ยวคือ2 ทุ่มอ้ำจะไม่ไลฟ์สดนะ2 ทุ่มอ้ำไม่ไลฟ์สดนะคะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
พร้อมแล้วนะคะใครพร้อมแล้วกดเลข8มาค่ะ ใครพร้อมจะดูใบตารางของอ้ำแล้วกดเลข8ขึ้นมาทุกคนจ๋าใครพร้อมจะดูใบตารางของอ้ำแล้วกดเลข8ค่ะ นะคะกดเลข8ขึ้นมารอเลยกดเลข8ขึ้นมารอเลยทุกคนจ๋ากดเลข8ขึ้นมารอเลยค่ะนะคะกดเลข8ขึ้นมารออ้ำเลยนะคะกดเลข8ขึ้นมารอตอนนี้เลยทุกคนจ๋ากดเลข8ขึ้นมารอเลยนะคะกดเลข8ขึ้นมารออ้ำตอนนี้ทุกคนขากดเลข8ขึ้นมารออ้ำตอนนี้เลยจ้านะคะ100กว่าคนตรงนี้ทุกคนขา100กว่าคนตรงนี้นะคะเตรียมแคปแนวทางของรัฐบาลอ้ำจะให้รัฐบาล2ตัวแค่2หางเท่านั้นนะคะจะให้รัฐบาล2ตัว2หาง3ตัว2หางรวมกันเป็น4หางนะคะแต่3ตัวอย่าลืมจับคู่และตัดเล่นนะคะ3ตัวอย่าลืมจับคู่และตัดเล่นเดี๋ยวอ้ำขอเขียนก่อนเดี๋ยวบางคนบอกว่าเอาเคยไม่ได้เขียนบอกให้จับคู่และตัดเล่นเดี๋ยวมันจะมาโวยวายอ้ำอีกเนาะนะคะ เดี๋ยวอ้ำขอเขียนก่อนจับคู่และตัดเล่นนะคะ เดี๋ยวนะ จับคู่และตัดเล่นอ้ำจะเขียนตรงไหนเขียนตรงนี้ดีกว่า โอเค ตามนี้นะคะโอเคตามนี้เนาะจับคู่และตัดเล่นนะคะเลข3ตัวทุกคนสามารถจับคู่และตัดเล่นนะคะทุกคนค่ะใครที่ไม่ตัดเล่นก็เสียใจด้วยเด้อถ้ามันออกขึ้นมานะคะถ้ามันออกขึ้นมาก็เสียใจด้วยนะจ๊ะถ้าชอบก็ลองตามไม่ชอบคือปล่อยผ่านนะคะทุกคนค่ะแนวทางของรัฐบาลนะคะบอกเลยว่าอ้ำชอบมากนะคะ130คนตรงนี้ทุกคนค่ะใครที่ได้แนวทางของรัฐบาลแล้วยังไม่มีที่ซื้อนะคะใครที่ได้แนวทางของรัฐบาลแล้วยังไม่มีที่ซื้อนะคะอ้ำขอให้กดเข้าไปซื้อที่ลิงก์ด้านล่างที่อ้ำปักหมุดให้นะคะทุกคนจ๋านะคะอ้ำจะบอกว่าบ้านนี้นะคะบ้านที่อ้ำปักหมุดให้นะคะมีฮานอยพัฒนาด้วยทุกคนจ๋าบ้านที่อ้ำปักหมุดให้นี้มีฮานอยพัฒนาด้วยนะคะบ้านนี้จ่ายถึงบาทละ96ทุกคนค่ะบ้านนี้จ่ายถึงบาทละ96นะคะบ้านนี้อ้ำบอกเลยว่าจ่ายถึงบาทละ96นะคะทุกคนค่ะใครที่มองหาที่ซื้อไม่มีที่ซื้อจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยค่ะอ่ะทุกคนจ๋า รัฐบาลค่ะรัฐบาลนะคะรัฐบาลแคปชัดไหมคะทุกคนขาเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมใครเห็นชัดนะคะใครเห็นชัดแคปเลยค่ะทุกคนขาใครเห็นชัดแคปเลยใครเห็นชัดแคปเลยค่ะรัฐบาลวันนี้นะคะรัฐบาลและออมสินทุกคนค่ะรัฐบาลและออมสินอ้ำบอกเลยว่าให้ทุกคนแคปได้เลยนะคะให้ทุกคนแคปได้เลยรัฐบาลและออมสินจ้า แคปหรือยังคะแคปหรือยังแคปหรือยังนะคะเดี๋ยว2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มอ้ำจะส่งเลขกำยานลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะทุกคนจ๋า2 ทุ่มอ้ำจะส่งเลขกำยานให้ที่ลิงก์ด้านล่างฉะนั้นใครที่รอเลขกำยานให้รอ2 ทุ่มนะคะรอที่ไหนรอที่ลิงก์ด้านล่างที่อ้ำปักหมุดให้นะคะงวดนี้อ้ำบอกเลยว่าอ้ำชอบเลขนี้มากๆนะคะงวดนี้อ้ำบอกเลยว่าอ้ำชอบเลขนี้มากๆค่ะนะคะชอบ83นะคะงวดนี้อ้ำชอบ83นะคะแล้วก็94นะคะอย่าลืม9กับ6ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืม9กับ6ตัวเดียวกันให้ทุกคนสลับกับหัวด้วยนะคะทุกคนขาแล้วก็3ตัวนะคะจะเป็นเลข099นะคะเลขนี้ให้ทุกคนอย่าลืมกับเลข6กับเลข9ด้วยนะคะอาจจะเป็น069ก็ได้หรืออาจจะเป็น099ก็ได้มีมาได้ทุกอย่างนะคะรัฐบาลนะคะถ้าใครไม่ชอบเลื่อนผ่านเลยนะคะรัฐบาลใครไม่ชอบคือเลื่อนผ่านเลยใครชอบก็แคปไว้ดูนะคะถ้าใครชอบลองแคปไว้ดูเผื่ออาจจะแบบว่าเฮ้ย เลขเจ้ามาว่ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วแตกบนล่างนะคะงวดที่แล้วแตกบนล่างแตก27แตก45นะคะงวดที่แล้วนะงวดที่ผ่านมารัฐบาลแตก27แตก45นะคะทุกคนขาเลข3ตัวอ้ำให้2หางนะคะแล้วแต่ว่าใครจะจับคู่หรือว่าใครจะตัดเล่นหรือไม่ตัดเล่นอันนี้แล้วแต่ดวงของทุกคนนะคะแต่3ตัวอ้ำให้2หางนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ใบ2ตัวก็ให้2หางนะคะจะให้83กับ94นะคะให้83กับ94มาทุกคนขาต่อไปอ้ำจะให้ทุกคนเลขให้ทุกคนดูแนวทางของน้องมีตังนะคะเมื่อคืนนี้นะคะหลายคนอาจจะเห็นน้องหมาของเจ๊อ้ำนะคะหลายคนอาจจะเห็นน้องหมาของอ้ำแล้วนะคะเมื่อคืนนี้นะคะอ้ำให้น้องนะคะคาบกระดาษขึ้นมา3ใบนะคะเมื่อคืนนี้อ้ำให้น้องคาบกระดาษขึ้นมา3ใบทุกคนจ๋ามีใครอยากรู้ไหมว่าเป็นเลขอะไรถ้าใครอยากรู้นะคะพิมพ์คำว่ามีตังค่ะ ทุกคนจ๋าไม่แน่นะน้องมีตังอ้ำเพิ่งเอามาเลี้ยงนะคะเพิ่งเอามาเลี้ยงไม่แน่นะคะงวดนี้น้องอาจจะให้โชคก็ได้นะคะ โอเคเดี๋ยวค่ะ นี่จ้ะ จะเป็นใบนี้ทุกคนขาที่น้องหยิบมาได้นะคะจะเป็นใบนี้จ้ะเดี๋ยวอ้ำจะคลี่ให้ทุกคนดูนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมันเมื่อกี้มันอยู่ในกลมๆเนาะ ทุกคนจ๋าใครยังไม่กดเข้าไปเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างนะคะกดเพิ่มเพื่อนให้อ้ำด้วยนะคะทุกคนจ๋าอ้ำจะบอกว่าบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเลขเหมือนแม่น้ำหนึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะบางคนก็บอกว่าเจ๊ขาเลขเหมือนเลขแม่น้ำหนึ่งมากเลยนะคะอันนี้ค่ะ ทุกคนขาเดี๋ยวอ้ำให้ดูนะคะเดี๋ยวอ้ำให้ดูจ้า ทุกคนค่ะใครเห็นเป็นเลขอะไรนะคะใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะนะคะใบนี้นะคะ3ตัวเลขนี้นะคะ3ตัวเลขนี้นะคะเป็นตัวเลขที่น้องหมาของอ้ำนะคะหยิบขึ้นมาให้นะคะ3ตัวเลขนี้นะคะเป็นเลขที่น้องหมาของอ้ำนะคะหยิบขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะคะเพราะว่าเมื่อคืนอ้ำบอกว่ามีตังนะคะแม่ขอโชคขอลาภหน่อยนะนะคะมีตังต้อง ช่วยเหลือแม่นะคะมีตังต้อง ให้คนที่เขากำลังลำบากเนาะให้เขาให้โชคให้ลาภเขาหน่อยนะอะไรอย่างนี้นะคะจะได้เป็นเลขนี้ทุกคนค่ะเลขที่น้องมีตังหยิบขึ้นมาได้นะคะจะเป็นเลขนี้นะคะน้องคาบออกมา3อันนะคะน้องคาบออกมา3อันได้เลขนี้ทุกคนค่ะน้องคาบออกมา3อันได้เลขนี้นะใครชอบก็ลองตามดูนะคะใครชอบก็ลองตามดูใครไม่ชอบคือปล่อยผ่านนะคะทุกคนจ๋าใครชอบก็ตามใครไม่ชอบคือปล่อยผ่านนะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบคือปล่อยผ่านได้เลยนะคะโอเคไหม โอเคเนาะเป็นเลขนี้นะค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 ะน้องหยิบตัวแรกคือเลข3หยิบตัวที่2คือเลข7หยิบตัวที่3คือเลข1นะคะเลขตามนี้เลยนะคะเลขตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวอ้ำเขียนแบบนี้ให้ดีกว่าทุกคนจะได้ไม่ให้จะได้ดูแบบง่ายๆนะคะอ่ะแบบนี้ค่ะ นะคะ เอาอย่างนี้เลยทุกคนจ๋าเลขนี้ค่ะนะคะเลขน้องมีตังนะคะเลขน้องหมาของอ้ำเองหยิบมาได้คือเลขนี้นะคะใครชอบให้ตามใครไม่ชอบคือปล่อยผ่านนะคะรัฐบาลนะคะอ้ำบอกเลยว่าอ้ำเน้นตัวเดียวคือ83งวดนี้นะคะรัฐบาลอ้ำเน้นตัวเดียว83ค่ะทุกคนจ๋าไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างแต่อ้ำชอบ83นะคะถามว่าเลขจ้ำทำไมไม่เหมือนเลขแม่น้ำหนึ่งเลยอ่ะอ้ำบอกเลยว่าใครที่ตามรัฐบาลอ้ำนะคะเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะถ้าใครอยากเฮงใครอยากปังนะลองตามแม่น้ำหนึ่งดูนะคะเพราะแม่น้ำหนึ่งนี่ปังมากนะคะอ้ำกราบนะคะอ้ำขอยอมแพ้นะคะอ้ำขอยอมแพ้แม่น้ำหนึ่งนะไม่ได้พาดพิงนะแต่ว่า อ้ำแค่แบบแม่น้ำหนึ่งเขาเจ๋งจริงเขาเก่งจริงจริงๆอ้ำนี่ยอมรับนะคะยอมรับเลยว่าแม่น้ำหนึ่งนี่ฟาดมากนะคะอันนี้คือแบบดีใจกับนางดีใจกับแบบว่าเฮ้ยนางเก่งอะนางแบบเลิศมากอะไรอย่างเงี้ยแบบสุดยอดอะไรประมาณนี้นะคะบุญวาสนานางคือเลิศจริงๆนะคะแบบ เวอร์มากนะคะเลขอ้ำก็มีเข้าและมีหลุดงวดที่แล้วนะคะเลขอ้ำไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งนะคะงวดที่แล้วเลขของอ้ำไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งฉะนั้นแล้วทุกคนขามันก็มีอั้นเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะคะเพราะว่าเจ้ามือก็กลัวนะคะบอกเลยว่าเจ้ามือก็กลัวนะคะเลขนี้ทุกคนค่ะเลขนี้นะเอาไปตามรัฐบาลนะคะอ้ำให้รัฐบาลนะไม่ได้ให้ฮานอยนะคะฮานอยอ้ำให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ้ำบอกน้องมีตังว่าขอเป็นรัฐบาลนะคะแล้วน้องก็ให้รัฐบาลมาคือเลขนี้นะคะทุกคนจ๋าอีก5นาทีฮานอยพิเศษออกแล้วเรามาลุ้นฮานอยพิเศษกันนะคะอีก5นาทีฮานอยพิเศษออกแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นฮานอยพิเศษกันว่าฮานอยพิเศษนี้จะฟาดตัวไหนทุกคนขาจะมี5ไหมจะมี5ติดมาไหมตารางของอ้ำจะมาไหมนะคะตารางที่อ้ำให้ไปจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราได้มาลุ้นกันนะคะ วันนี้วันที่15นะคะวันนี้วันที่15นะคะวันนี้วันที่15นะคะอ้ำก็ลงวันที่15อยู่นะ คะอ้ำก็ลงวันที่15อยู่นะทุกคนจ๋าอ้ำลงวันที่15อยู่นะ เมื่อกี้ดูจากตรงไหนวันที่14ไม่มีนะอ้ำลงวันที่15นะคะ อ้ำลงวันที่15อยู่เด้อทุกคนจ๋าไปแล้วเด้อไปเด้อขอบคุณทุกคนมากๆนะคะทุกคนจ๋าใครที่รอแนวทางของเลขกำยานนะคะอ๋อผลหวยเมื่อกี้เหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แต่มันขึ้นว่าไลฟ์สดนะ ใช่ใช่15ทุกคนค่ะออก98จริงๆค่ะเพราะว่าเว็บเมื่อกี้ออกวันที่ผิดนะคะเว็บเมื่อกี้เป็นวันที่ผิดนะคะเว็บเมื่อกี้เป็นวันที่ผิดค่ะออก98จริงๆค่ะนะคะออก98จริงๆค่ะทุกคนค่ะออก98จริงๆค่ะนะคะออก98จริงๆนะคะออก98จริงๆค่ะ วันที่15ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหลายๆเว็บ98จริงๆทุกคนค่ะออก98จริงๆค่ะแสดงว่าเว็บเมื่อกี้ใส่วันที่ผิดเนาะเว็บเมื่อกี้ใส่วันที่ผิดเนาะ เว็บเมื่อกี้ใส่วันที่ผิดนะคะเว็บเมื่อกี้ใส่วันที่ผิดนะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะแนวทางกำยานนะคะกดเข้าไปรอที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวอ้ำลงให้นะคะตอนเวลา2 ทุ่มเนาะกำยานอ้ำลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเวลาตอน2 ทุ่มนะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย